วันนี้เรามาลอง Man Fu Yuan นะคะ ที่สามย่านมิตรทาวน์ เมนูแรกเป็นเกี๊ยวกุ้งจักรพรรดิ
เกี๊ยว โอ้ใหญ่เต็มทัพพีเลยค่ะ
กุ้งเน้นๆ
สามตัว
ไหนชิมน้ำซุปหน่อยสิ3ตัวเหรอ ทำไมออกหวานๆนิดนึง
อืมโอเค
เมนูที่2เป็น
เต้าหู้
เต้าหู้เสฉวน
กับ
ชิม
ร้อนเดอร์
อร่อย อันนี้อร่อย
อ่าอันนี้มีให้เลือกจะเป็นมันโถทอดหรือว่าข้าวเปล่าก็ได้
อันนี้อร่อย ตามชุดปกติจะเป็นหมั่นโถทอด
อืมแต่วันนี้เรากินของทอดเยอะแล้ว
แต่เรา ขอ ของทอดไปเยอะแล้ว เปลี่ยนเป็นข้าวเปล่าแทนแล้วกัน
เรากินข้าวเปล่า
เมนูต่อมาเป็นข้าวผัด หมูแดง ถั่วแขก ซอส XO นะคะ
อยู่นะกินนะกิน
น่ากินมาก หอมหอมหอม ชิมหน่อย
ร้อนเด้อ
ถั่วแขกหน่อย โอ้ โอ้ น่ากิน หอม
ใช่ มันเป็นอีกเมนูที่ เจอไม่ได้นะคะ ต้องกิน
อร่อย
อ่า
มัน หอมแบบกลิ่นเกรียมๆกระทะ แล้วก็มีรสเผ็ดปลายนิดนึง
อ่า
ข้าวหอมแบบสวยเลยอะ ข้าวสวยแล้วก็หอมแล้วก็อันนี้
อืม อันนี้มาเหมือนกัน
เป็นบะหมี่ แห้งเป็ดอบใบชา
อืม นี่ ฉ่ำๆเลย
ฉ่ำๆ
มีตุ้งหนึ่งต้น แล้วก็เป็ดอบใบชา
อุ้ยเป็ดหนังบางดีเนาะ
ที่นี่ก็ขึ้นชื่อ เรื่องเป็ดอบใบชานะเพราะว่าเขาจะขายเป็นตัวก็มีครึ่งตัวก็มีเป็นจานก็มีแล้วกินสไตล์เป็ดปักกิ่งก็คือห่อแป้ง กับซอส
เรากินไม่ไหวแล้วเอาแค่บะหมี่เป็ดก็พอ
แล้วก็พร้อม <laughs> พร้อมน้ำซุป
ชิมซิชิมซิ กินกับพริกอันนี้ นี่ค่ะ พริกเผาตัวนี้ น่าจะเข้ากัน เข้ากัน บะหมี่เป็นบะหมี่เส้นเล็กๆนะ
ขออนุญาต ทั้งชิ้นเนาะ
เชิญ อ่ำระวังหล่น ใส่พริกด้วย ใส่พริกด้วย เอากินพริกตามไป เป็นไง
เป็ดอร่อย
เป็ดอร่อย
บะหมี่ก็อร่อยเส้นกรุบกรับ
นี่ดูเนื้อเป็ด
อืมเป็ดอร่อยหนังกรอบ
มันน้อย หนังกรอบด้วย
หอมอร่อย
ผ่านทุกเมนู
คนชอบเป็ด
มีแค่ตัวเกี๊ยวกุ้งนี้นะ รู้สึกว่าน้ำซุปมันหวานไปนิดนึง แต่มันอาจจะเป็นหวานน้ำสต๊อกเนาะ
อืมใช่ใช่น้ำซอส
แล้วก็น้ำซุปไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่วันนี้อากาศร้อนมากพอละ อันนี้เกี๊ยวกุ้งนะคะ
กดแทบไม่ลง
กดแทบไม่ลง แน่นมาก นี่ กุ้งเน้นๆเต็มๆ
เนี่ยเห็นตรงเนี้ยคือทั้งตัว
โอเค มื้อนี้ทั้งหมด 910 บาทนะคะ เมนูห้ามพลาดคือข้าวผัดหมูแดง ถั่วแขกที่ใส่ซอส XO แล้วก็เต้าหู้เสฉวนค่ะ